เช้าตื่นนอนก่อนไก่ จุดไฟติดเตาเร็วรี จัดแจงหุงหาข้าวทันทีอย่างนี้สิผู้หญิงไทย เช้าตื่นมาก็ทำงาน กวาดถูงานบ้านไม่ต้องเตือน ทอผ้าตำข้าวตักน้ำแช่เชือนผู้หญิงไทยทำได้ทุกอย่างไป พอสายออกไปที่นาไร ช่วยลูกทัวยำไทยทั่วท้องนา ตกเย็นตะวันร้อนแดดจรก็รีบมาทำอาหารรอท่าสามี ล้างถ้วยชามหม้อให้เร็วเรียวฝูงควายเข้าคอกที่ปลายนา จุดใต้ติดไฟต่อดาวขึ้นเต็มฟ้านั่นแหละนะจึงได้เข้านอน เช้าตื่นนอนก่อนไก่ จุดไฟติดเตาเร็วรี จัดแจงหุงหาข้าวปลาทันทีอย่างนี้สิผู้หญิงไทย เช้ายันค่ำไม่มีบ่น เกิดเป็นหญิงต้องอดทนต้องคอยเตือน ทำและงานทุกทีไม่ว่ากี่ปีหรือกี่เดือนผู้หญิงไทยกับควายไม่ต่างกัน
เป็นผู้หญิงมีค่าน้อยกว่าควาย เคยได้ยินบ้างไหมหล่อนจ้า เพราะควายมันยังขายได้ราคาแต่ผู้หญิงไม่มีค่าสักสตางค์
เพราะควายมันยังขายได้ราคาแต่ผู้หญิงไม่มีค่าสักสตางค์
ทำงานนี่มันจะยากอะไรฮะ หรือแม่หล่อนไม่เคยฝึกปรือสอนสั่ง
ไม่สอนสั่ง
นี่ไม่ใช่บ้านหล่อนจะได้เอาแต่นอนแต่นั่งแค่หุงข้าว ก็ยังทำไม่เป็น
แม่คุณเอ้ยแค่หุงข้าว ก็ยังทำไม่เป็น ขอโทษจ้ะ
ไม่ต้องมาขอโทษ ไม่มีประโยชน์ถามจริงๆเธอทำอะไรเป็น นอกจากคอยสำออยผัวเช้าเย็น
ฉันอ่านหนังสือออกและเขียนหนังสือได
โอ้ย้อกอีแป้นจะแตกแต่ไม่มีปัญญาจะตอดควายกลับไปเลยกลับไปไป
กลับไปเลยกลับไป
มาทางไหนก็ไปทางนั้นไปอ่านหนังสือที่บ้านตัว
ก็ไปทางนั้น โอ้โอไปเลยสิกลับไปโอ้โอไปเลยสิกลับไปโอ้โอกลับไปที่บ้านตัว แม่เหมือนขาโปรดบอกมาอยากให้ฉันทำอะไร ฉันรับรองจะทำให้ได
งั้นก็เอากระด้งนี้ไปฝัดข้าวดู
้
ทำดูสิฉันทำให้ดูตั้งหลายวัน เอา กระดกเนี่ยให้มันเป็นจังหวะหน่อยสิ จับขอบกระด้งนี่มันให้มันเท่าๆกัน เอา ดูดู ตกหมดหกหมดโอ้ยนางบ้าทำไมแกนี่ช่างอ่อนใจฉันจริงๆ
ดูมันทำหน้าคำจริงๆเป็นผู้หญิงที่ยิ่งโง่กว่าควาย
เป็นผู้หญิงที่โง่แม้แต่ควายเคยได้ยินบ้างไหมอีงัก เพราะควายมันยังขายได้สตังค์แต่ว่ามึงไม่มีค่าสักแดงเดียว ฮ่าฮ่า เป็นผู้หญิงมีค่าแม้แต่ควาย
เกิดเป็นหญิงต้องอดทนต้องคอยเตือน
เคยได้ยิน บ้างไหมอีบ้า
ทำแต่งาน ไม่ว่ากี่ปี
มี
ผู้หญิงไทยกับควายไม่ต่างกัน
ค่าน้อยกว่า ควาย
ผู้หญิงไทย
ควายควาย
ไม่ต่างกัน
น้อยกว่าควาย ควาย